สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเล่นทำถ้วย และวันนี้เราอยู่กันในเกม Power Rangers Legacy Wars กันอีกแล้วฮะ ก็นานๆมาที นะคลิปเกมนี้เนื่องจาก วันนี้นะฮะมีการอัปเดตตัวละครใหม่เข้ามา ก็คือ Aurico Alien Ranger นะหรือว่าถ้าทางฝั่งญี่ปุ่นก็จะคือคาคุแดงนะฮะคาคุ Ranger นะ แต่ว่าทางฝั่งอเมริกาเขาเอาไปเขียนในเรื่องใหม่นะครับเป็นเอเลี่ยนนะไม่ใช่คน <laughs> ไม่รู้แม่งใช่นินจาหรือเปล่าด้วยซ้ำอ่าแต่ว่ามันมีนินจาแต่ว่าท่าที่มันใช้นะนินจานะทีแรกผมผมก็รอดูทรงก่อนนะว่าผมเปิดหรือเปล่าผมเปิดหรือเปล่าเพราะว่าอ่า ถ้าเพื่อนๆที่เล่นเกมนี้อยู่นะเซิร์ฟไทยก็คงจะรู้ว่าตอนนี้มันเติมเงินไม่ได้แล้วนะครับ ก็เพชรที่ผมมีเนี่ยทุกวันนี้ก็คือมาจากการที่ผมเคยเติม วี ไอ พี ทิ้งไว้นะแล้วผมก็สะสมมาแบบ เก็บหอมรอมริบมาค่อยๆเก็บมาทีละนิดทีละหน่อยนะฮะ ก็ เก็บอยู่สองเดือนนะกว่าจะได้หมื่นหนึ่งอะนะประมาณนี้เนาะ นี่ขนาดเป็น วี ไอ พี แปดแล้วนะแต่เสียดายมันมันเพิ่ม วี ไอ พี มากกว่านี้ไม่ได้อ่ะช่างมันเดี๋ยว อ่ะเรามาเปิดตัวใหม่กันเลยดีกว่าเอาเป็นว่าผมศึกษามาแล้วนะโอ้ถ้าพี่เขามาอย่างเหนือแล้วผมจะไปเหลืออะไรต้องเปิดนะฮะไป มาแล้วกล่องแรกมาแล้ว ขอดูหน่อยสิขอดูหน่อย มาแล้วครับหนึ่งเศษ ทรงดีหรือเปล่าไม่รู้ ต่อกันเลยฮะไปกันที่กล่องที่สอง มาไหมไม่มา แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรนะตรงตรงนี้มันก็ยังมีการันตีตามทางอยู่นะซึ่งผมก็คำนวณแบบ ดิบๆคร่าวๆคือถ้าคุณมีเพชรมีคริสตัลอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น เนี่ย มันเปิดได้แน่นอนนะมันมันการันตีนะคือแบบเอาให้ดวงซวยจริงๆเลยนะแบบเปิดไม่ได้จากกล่องเลยอะได้จากการันตีอย่างเดียวอะก็คือ หนึ่งหมื่น คริสตัลเนี่ยคุณจะปลดล็อกได้แต่อย่าให้มันเป็นอย่างนั้นเลยนะฮะ <laughs> ให้ให้ให้ผมได้จากกล่องบ้างเถอะเออเนี่ยอย่างนี้ให้มันมานะฮะ ก็เดี๋ยวขั้นตอนนี้มันก็จะเป็นขั้นตอนเดิมๆเนาะวนๆซ้ำๆไปเดี๋ยวผมเร่ง speed ไป ตอนที่แบบ มาผมผมเปิดเสร็จแล้วเลยดีกว่า นะเพราะว่า เอส วี มันไม่ยอมแก้สักทีคือแบบไอ้พวกโบนงโบนัสอะไรเงี้ยคือมึงรวมมาในกล่องเดียวเลยได้ไหมไม่ต้องมาให้แบบกดซ้ำซ้อนอะไรเงี้ยนะฮะก็ ไปเดี๋ยวเร่งเลย ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ คือตอนนี้ผมมีเศษของ Aurico เนี่ย อ่า สิบ เศษหรือมากกว่าแล้วนะ ตัวแพ็กเกจมันก็เลยเปลี่ยนไปนะฮะ ก็คือตอนนี้ เปอร์เซ็นต์การ drop จากกล่องอ่ะ มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่าเรามีตัวละครนี้แล้วเราสามารถปลดล็อกมันได้แล้วเนาะ แล้วก็ตัว offer มันก็จะมีแถมเศษอะไรเงี้ยมากขึ้นด้วยแต่ว่าเดี๋ยวผมเปิดต่อไปนั่นแหละ เพื่อที่จะเอาเศษเขามา up level นะ ซึ่งก็ ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนๆของผมก็จะรู้เนาะ พวกตัวละครคลาส Legendary อะไรเงี้ย ผมจะเปิด อ่า จะอัพมันไว้ ที่ประมาณเลเวลสามนะฮะกำลังดี ก็เดี๋ยวเปิดต่อเลย โอเคครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวเราไปปลดล็อกกันก่อนดีกว่า เพราะผมอยากรู้ว่าตอนนี้ผมเหลือขาดอีกกี่เศษนะ ที่จะอัพ เขาไปเลเวลสามได้ ออกมาเลย เลเวลหนึ่งมาแล้วฮะ ไปต่อเลเวลสอง บูม ขาดอีกยี่สิบเก้า ใช่ไหมวะ สิบเอ็ด ไปสี่สิบ มันต้อง ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เออ ประมาณ ยี่สิบเก้า เศษนะฮะ แต่ว่า ผมคิดว่าคริสตัลของผมมันน่าจะไปได้ไม่ถึง สุดโปรแล้วนะ มันเหลืออีกประมาณหกกล่องอะ ถ้าผมเปิดอีกหกกล่องอะผมจะไปสุดโปรได้แล้วมันจะ มีเศษได้ พอที่ผมจะอัพเป็นเลเวลสามได้ พอดีฮะ เกินนิดหน่อย อันนี้นับจากการันตีล้วนๆเลยนับจากโบนัสล้วนๆเลยนะ ไม่นับจากที่ว่าผมจะต้องได้จากกล่องหรือเปล่านะผมไม่สนใจละ แต่ว่าคริสตัลของผมมัน เหลือเปิดได้ อย่างมากก็แค่สามกล่องนะฮะ มันก็จะขาดไปอีกสามกล่อง ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ทีแรกอะว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับมันเติมเงินไม่ได้แล้ว ก็เดี๋ยวคงจะต้องไปหาวิธี ทำให้ตัวคริสตัลเนี่ยมันมันเพิ่มขึ้นมาด้วย วิธีใดวิธีหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกไว้ ผมก็มีแผนๆไว้แล้วล่ะว่าผมจะทำยังไง แต่ว่าไหนๆก็จะทำแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำเป็นคลิป ให้ดูด้วยเผื่อว่าแบบยังมีคนไทยที่แบบยังเล่นเกมนี้อยู่นะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากอยากจะ ซื้อ Ranger ตัวใหม่ ซื้อตัว villain ตัวใหม่อะไรเงี้ย ที่เขา ลงขาย <laughs> มันไม่ไม่มีคริสตัลนะมันซื้อไม่ได้อะ ก็ เดี๋ยวไปดูกันฮะว่ามันมันมีหนทางไหนที่จะทำให้เราได้แบบตัว power crystal เนี่ยเพิ่มขึ้นมาได้บ้างฮะ เรียบร้อยครับ ผมก็กลับมาแล้วนะ ได้เพชรเพิ่มขึ้นมาเป็น สามพันสองร้อย นะครับ เพิ่มมาจากเดิมอีก หนึ่งพันสี่ร้อย เราทำอยู่สักพักหนึ่ง นะ เรามาต่อกันกับอีก หก กล่องที่เหลือดีกว่าครับ ไปให้สุดโปรไป และกล่องสุดท้ายฮะของ Aurico คาคุแดงของเรา ผมก็มาถึงสุดโปรแล้ว ได้โบนัสมาเป็น สิบ เศษสุดท้ายที่เราต้องการนะฮะ พร้อมกับโบนัสอัปเกรดตัวละคร ฟรีครึ่งหนึ่งด้วย นี่มากดรับของเลย แต่ว่าเนื่องจาก ผมมีอัพไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเขาน่าจะคืนมาเป็น เป็นพวก เอ่อ นี่แหละ Energy พวกแบบวัตถุดิบที่เราใช้ไปนี่แหละฮะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากรู้ว่าหลังเปิดสุดโปรแล้วเป็นยังไงนะฮะ แพ็กเกจมันก็จะเปลี่ยนรูปแบบไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่า ตัวเปอร์เซ็นต์การ drop ของ เศษตัวละครเนี่ย มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ตอนนี้ก็จะเป็นประมาณเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจากเดิมเนาะที่หลังจากปลดล็อกมันจะ boost ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนาะตอนนี้ก็จะเป็นประมาณแบบ ห้าสิบเก้า จุดนี่แหละเกือบ หกสิบ ก็คือมันจะทำให้เรามีโอกาส drop จากการเปิดได้ง่ายขึ้น แต่ว่าโปรมันก็จะกลับมาเป็นโปรเกลือๆเหมือนเดิมนิดนึงอะเนาะ ก็เดี๋ยวปรับแต่งตัวละครอีกนิดหน่อยครับ แล้วเดี๋ยวเอาไปลองลงสนามจริง ลงแรงจริงกันเลยดีกว่า จะเป็นยังไงเดี๋ยว ติดตาม คลิปหน้า เดี๋ยวผมขอแยกเป็นคลิปแบบ คลิปเปิดก็คลิปเปิดเนาะ คลิปเล่นก็คลิปเล่น แยกกันไปเลย โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้าครับผมกับตัว Aurico คาคุแดง Alien Ranger ของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ